สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะช่วงนี้มีหลายๆท่านสอบมาสอบถามมากันเยอะค่ะก็ท่านหนึ่งค่ะส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนได้ในช่วงไหนค่ะเกิดวันที่แปดตุลาคมสองห้าศูนย์เจ็ด แปดตุลาคมสองห้าศูนย์เจ็ดลงทะเบียนได้ในเดือนไหน ท่านสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีบัญชีมีเคลื่อนไหวบัญชีเป็นปัจจุบันมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะค่ะก็ครบเอกสารหลักฐานท่านก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นนะคะแปดตุลาคมสองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงเดือนไหน ท่านลงทะเบียนในช่วง ค่ะในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปิดเดือนเดียวก็คือปิดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถ้าท่านลงในช่วงนี้ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพค่ะหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ นะจ๊ะท่านครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยนะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ